ที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาเราสองคนเป็นยังไงบ้างมัน
เอาเอาคริสก่อนละกันค่ะจริงๆจริงๆสำหรับคริสคริสต้องบอกว่า
เออ
เอ่อคริสรู้เรื่องคนแรกๆเนาะก็แต่ไม่ได้พูดอะไรเพราะว่าจริงๆเราไม่ได้เป็นผู้เสียหายนะคะแต่ก็ให้กำลังใจทุกคนให้กำลังใจแล้วก็เอ่อใครมีอะไรจะปรึกษาหรือว่าใครต้องการที่รองรับน้ำตาเราเราก็อยู่ให้คำปรึกษาได้ค่ะแต่จริงๆพอเรื่องมันใหญ่เกินให้คำปรึกษาแล้วเราก็ได้แต่ให้กำลังใจแหละ
อืมอย่างอย่างสภาพจิตใจเจนเป็นไงบ้างเพราะว่าเราอาจจะพูดมาหลายครั้งนะวันนี้มันมันกลับมายังหรือว่ามันยังไงบ้าง
มันยากที่จะ ร้อยอะค่ะ
อืมอืม
ที่มันเป็นอย่างนี้ค่ะคือ
อืม
คือทุกคนอะ
อืม
รักเขาเขาเป็นคนที่น่ารักรวมถึงขนาดคุณจะไม่ได้อยู่
อืม
เอ่อมาเจ็ดแปดปีเนาะคุณเพิ่งกลับเข้ามาแต่คุณจำได้ว่าความน่ารักของเขาคืออะไรคุณจำไม่สามารถ imagine ได้เลยว่าเพื่อนๆที่ที่โดนหักอกอะ
อืม
เขาจะรู้สึกเจ็บปวดขนาดไหนสิ่งที่ คริสจำได้ก็แค่ถามเขาแหละว่า ไหวไหมวันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืมอืมอืม
เรื่องอื่นก็ให้เป็นเรื่องของตำรวจหรือเรื่องของอะไรทนายอะไรก็ว่าไปค่ะแต่เรื่องของจิตใจมันก็เป็นอีกเรื่องนึงเนาะเป็นเนาะ
อืม อืมอืม
อย่าร้องไห้ค่ะ
เพราะคนหลายคนเป็นห่วงเจนเพราะว่าด้วยความที่เราก็เห็นว่าเจนสนิทกับเขาเป็นคนในครอบครัวเดียวกันมาโดยตลอด
ไม่ร้อง ค่ะ เจนนี่ใช่ไหมคะ
ใช่
คือว่าคือเจนนี่สนิทที่สุดทุกคนเห็นอยู่แล้วล่ะแล้วก็สนิทแบบ เหมือนเหมือนมันนอนทับกันเลยอ่ะเออแต่แต่ว่าแต่ว่าอย่างคนอื่นๆนะคะจะบอกว่าไม่สนิทก็ไม่ได้นะคะคือคนอื่นก็สนิทเขาก็เสียใจเท่าเทียมค่ะ
อ่ะเข้าใจเข้าใจ อืม อืมไม่ได้ไปถามแต่ความเป็นแก๊งนางฟ้าณวันนี้มันคือยังไง
จริงๆคำว่าแก๊งนางฟ้าอันนี้คือคิดว่าทุกคนน่ะขอบคุณพี่ๆมากที่ให้ชื่อเฉพาะเลย แล้วก็เออเหมือนเรียกให้มันเป็นรวมๆกันเมื่อประมาณแบบสิบปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเออไอ้คำว่ากลุ่มเพื่อนอ่ะมันก็คือกลุ่มเพื่อนจริงๆจะมีคนเข้าไปออกมา
อืมอืม
ความรักที่ไปให้กับใครอ่ะมันก็คือเหมือนเดิม
อืมแล้ววันนี้เราดีใจกันยังไงบ้างในส่วนที่เหลือ
เจ็ดเนาะ ในส่วนนี้พี่ในส่วนที่เหลือไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่ในส่วนในส่วนของ
ไม่ไม่ไม่ ของเราเรา
เออเออ
เราเพื่อนเรา
กันเอง ก็จริงๆจริงๆก็ปกตินะคะทุกคนคิดว่าพยายามใช้ชีวิตให้ปกติที่สุดเพื่อที่จะให้เขาดำเนินชีวิตไปแบบไม่ซึมเศร้าอ่ะ
อืมอืม
เรื่องมันเรื่องมันหนักนะสำหรับสำหรับทุกคนอ่ะคือจะโดนเยอะโดนน้อยหรือว่าจะจะ
อ่ะใช่
เอ่อต่อให้เหมือนเจนเคยพูดว่าต่อให้เป็นบาทเดียวเขาก็เสียใจอะไรเงี้ย
อืมอืม
มันไม่ใช่แค่เรื่องสตังค์อย่างเดียวหรอกมั้งใช่ไหมสำหรับพวกเขาเท่าที่ฟังมานะเออก็ก็ประมาณ
อ่า มันคือความผูกพัน อืม
พี่เจนแข็งแรงหรือยังคะ
เออนะวันนี้เราเป็นยังไง
พี่เจนครับแฟนๆที่ให้กำลังใจเยอะมากเลย
ก็ ส่งต่อกำลังใจให้คุณนานาด้วยอะค่ะเพราะว่าจริงๆวันนี้มันก็เจ็บกันทุกคน
อืมอืม อืมอืมอืม
ใช่ ก็ จริงๆอยากให้มันมี solution ที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนละ
อ่าอ่า
ไม่ไม่ เออแต่ทุกคนเขาต้องใช้ชีวิตต่อให้ให้ดีที่สุด
อ่าอ่า
ถ้าเขา ซึมเศร้าทุกวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาจะใช้ชีวิตยังไงลูกเขาจะเป็นยังไง
อืม
นี่ก็มีลูกเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็คงต้องพยายามทำตัวให้ปกติ
อ่า คือไม่ได้อยากให้ไปกดดันหรือว่าไป
จริงๆเขาเขาก็คงกดดันตัวเองกันอยู่แล้วล่ะ
อืม
ค่ะ
ขออนุญาตถามว่ามีโอกาสได้คุยกันบ้างหรือยัง
พี่เจนค่ะหลายคน
ใช่ค่ะ
กับพี่นานาเอง
ที่ที่นานาขอโอกาสกับพี่เจนนะคะอยากแบบว่าให้เพื่อนรับโทรศัพท์สักครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็มีที่มีน้องในคลับไปแล้วอะค่ะเจน เจนว่าวันนี้เจนยังไม่ได้เหมือนใจหัวใจเจนกับพี่มันแหละ
อืมแต่ว่าคือขอเวลา ดูแลหัวใจตัวเองก่อน
เจนก็ เนี่ยเจนก็คุยกับคริสคือแบบ ส่วนมากเราจะคุยกันเรื่องอื่นอะไรเงี้ยเราจะไม่ mention เรื่องนี้ว่ามัน มันบอบช้ำจริง
ทุกคนทุกคนเขาแบบที่ทุกคนเห็นว่าเออทุกคนทำไมใช้ชีวิตยังยิ้มได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
จริงๆเขาก็พยายามจะให้ตัวเองยิ้มได้ทุกวันเหมือนกันเพื่อที่จะใช้ชีวิตต่อ
ข้างใน อืมซึ่งในมุมของคนเสียใจกันทุกคน
ใช่พี่
โอเค
ค่ะ
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่เจขอบคุณนะคะ
ขอบคุณที่นะ